มาเดี๋ยวพลอยจะมารีวิวนะคะ นี่นะคะ ยาหยอดตาของญี่ปุ่นให้ดู มันเป็นยาหยอดตาที่เขาบอกว่าช่วยบำรุงสายตาจากการเล่นคอม อาการเหนื่อยล้าหรืออะไรต่างๆนานานะคะ แต่ว่ามันเป็นแบบเย็น และที่สำคัญคือแบบเย็นของญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเย็นมาก เย็นแบบเหมือนเอายาหม่องป้ายตาอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบตัวนี้กันว่ามันเย็นแค่ไหน เออพลอยเคยแบบใช้ไอ้ที่มันเป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยมันก็เย็นนะ มันเย็นแบบสดชื่นมาก หยอดแล้วสดชื่นมากๆเลยแบบ ตาดูบริ้งขึ้นมาทันทีพลอยก็เลยซื้อมาลองใช้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ปั๊บ เขาบอกว่าพลอยตาแดงใช่ไหมโอเคโอเค อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ ลืมตาไม่ขึ้น โอ้ โอ้น้ำตาจะไหลอีกข้างหนึ่งแล้วอะไรเหี้ย โอ้ โอ้ยลืมตาไม่ขึ้นอ่ะ โอ้ โอ้ น้ำตากูอีกข้างหนึ่งขึ้นมาแทนแล้วอ่ะ ไอ้ มันไม่ใช่แบบเย็นแล้วอย่างเงี้ย <laughs> ลืมตาไม่ขึ้นนะ ลืมตาไม่ขึ้นนะ เฮ้ยทุกคน โอ้ โอ้ย ได้แล้ว โอ้ ตาขาวขึ้นเลยเห็นปะ ไอ้เหี้ยแต่เย็นมาก คือ คือพลอยว่ามัน พลอยว่ามันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่กันเย็นนะมันเหมือนแบบ เข้าใจ feel เคยตอนเด็กๆปะ ที่ที่เพื่อนเล่นกันน่ะที่เพื่อนเล่นกันน่ะแบบใครแพ้เอายาหม่องป้ายตาอะไรเงี้ยป้ายใต้ตาอะไรเงี้ย feel เดียวกันเลยแก เฮ้ยแต่ตาหายแดงเลยดูดิข้างนี้เห็นปะคือตอนแรกนะคะมันจะแดงตรงนี้สองข้างใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยข้างเนี้ยขาวเลยเห็นปะแต่ข้างเนี้ยแดง พอน้ำตาไหลแทน ไอ้ <laughs> ไอ้ฮิมคือจะอธิบายให้ฟังคือมันเย็นแบบคือเอาอย่างนี้นะคือพลอยเคยใช้อีกอันนึงคือมันเย็นแบบเย็นสดชื่นหยอดแล้วตาบริ้งขึ้นมาเลยแต่อันเนี้ยคือมัน มันมันใช้คำว่าเย็นได้เหรอวะมันเหมือนทำให้แบบ เขาเรียกว่าแสบตาเลยอะมันมันเย็นมากเกินไป เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะมาถึงจุดนี้แล้วเราก็ต้องหยอดอีกข้างนะคะ มา อ๋อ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  อ๋อ โอ้ทำไมข้างนี้มัน ทำไมข้างนี้มันเย็นกว่าข้างนั้นวะ โอ้ยลืมตาไม่ขึ้นอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยจะลืมตาลมเข้าตาฟืดเดียวซาบซ่า บุดดาเบด อ๋อเหรอ
เหรอ อ๋อเหรอ
ตอนนี้ฉันยังไม่มองใครอ้าเพราะว่าตอนนี้ฉันยังลืมตาอ้าไม่ได้เลยค่ะเลยไม่มองใคร <laughs> ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าตอนนี้ฉันยังไม่มองใครเพราะว่าฉันนั้นเพิ่งหยอดตาตอนนี้ก็เลยยังไม่มองใครเพราะว่าฉันลืมตาไม่ได้หล่า <laughs> โอ้ โอ้ my god มาเราต้องลืมตาข้างนี้ให้ได้ สามสองหนึ่ง โอ้ โอ้ยแสบตา โอ้ยได้ละได้ละลืมได้ละคันตาเลยอ่ะ ไม่เห็นหายแดงเลย <laughs> ทำไมข้างนี้ข้างนี้มันไม่หายแดงหรือว่าหรือกูร้องไห้วะ โอ้ อันนี้นะคะก็เป็นจบการรีวิวยาหยอดตานะคะสำหรับใครที่อยากจะลองหามาเล่นนะคะก็ไปหาซื้อได้มันจะมีความเย็นระดับแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอันนี้เนี่ยรู้สึกจะเป็นระดับห้านะคะก็ถือว่าเย็น เย็นมาก เย็นจน เย็นจนไม่อยากจะเอามาหยอดอีกแล้ว <laughs> ใครสนใจซื้อต่อทักมาได้นะคะเดี๋ยวเอามาขายนะคะอันเดียวจากพลอยๆใช้แล้วนั่นเองนะคะเป็นของมือสองแต่สภาพเหมือนใหม่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขายราคาคูณสองใครสนใจทัก <laughs> ไอ้บ้า โอเคมา ฮู้